ตำปลาร้านะคะ รสชาติโหน่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านส้มตำป่ายางค่ะ มาร้านนี้นะคะ สั่งไก่ย่างรอไว้เลยนะคะ ไก่ย่างเราอ่ะหมักข้ามคืนไว้เลยอะค่ะ เนื้อจะนุ่มมากค่ะ ส้มตำของเรานะคะ ก็จะมีตำปลาร้านะคะ ซึ่งแบบรสชาติโหน่งมากค่ะ แซ่บๆกินได้อะค่ะ ต้องมาลองนะคะตำเป็นตำทะเลนะคะ ก็จะมีแซลมอน ซึ่งมันจะเข้ากันมากกับปลาร้านะคะ ต้องมาลองดูอะค่ะ ต่อไปเมนูไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นของเราจะละมุนมากค่ะ ส่วนตำไทยอยากนำเสนอตำผักสลัดนะคะ ก็จะเป็นผักเพื่อสุขภาพอะค่ะ แล้วก็รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวาน เวลาเราทานก็จะได้กลิ่นถั่วค่ะ สูตรที่นี่รสชาติถ้าเป็นปลาร้านะคะ เราก็จะเป็นสามรสไปก่อนนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าชอบเปรี้ยว ชอบเค็มหรือว่าชอบหวานน้อยก็มากระซิบแม่ค้าได้จัดให้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ
ส้มตำป่ายางกลิ่นปลาร้านงนง เด็ดถึงใจจนลืมได้เอ็ดส้มตำป่ายางอร่อยจนลืมรักส้มตำมันนั้นแซ่บกว่าเธอ
อยากฝากให้ช่วย <laughs> มาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ ผ่านวิกฤตมาได้ก็อดทนนะคะ ก็เราเน้นทำเองอะค่ะ เน้นช่วยกันในครอบครัวค่ะ ส้มตำป่ายางนะคะ ก็คือมาง่าย ๆนะคะ ร้านเราอยู่ตรงเยื้องที่ทำการชุมชนสำนักกระบากนะคะ เส้นหลังศูนย์ราชการนะคะ ก็ถ้ามาง่ายๆก็ปักหมุดชื่อร้านส้มตำป่ายางก็ได้อะค่ะ เปิดค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะบันนิดรับออเดอร์ให้หน่อยเร็ว